คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าพฤติกรรมการเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวันของเรานะคะถ้าเกิดว่าเราทำอย่างไม่ถูกต้องเช่นเรื่องของการยกของหนักนะคะถ้าเกิดว่าอยู่ในท่าที่ไม่ถูกต้องหรือว่าเรื่องของการเกร็งกล้ามเนื้อค่ะนั่งหลังงอยืนหรือว่าเดินบนรองเท้าส้นสูงเป็นเวลาที่นานๆจนเกินไปรวมไปถึงเรื่องของปัญหาภาวะความเครียดนะคะขาดการออกกำลังกายค่ะมักจะนำมาซึ่งอาการของการปวดหลังนั่นเองนะคะโดยอาการปวดจะรุนแรงมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะโดยเฉพาะในผู้ป่วยที่สูงอายุนะคะเนื่องจากว่าปัจจัยเรื่องของสภาพกระดูกแล้วก็กล้ามเนื้อที่อ่อนแอลงไปนั่นเองค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะในวันนี้แน่นอนเกริ่นนำมาถึงขนาดนี้แล้วนะคะวันนี้ตุมีเรื่องราวนะคะเกี่ยวกับอาการปวดหลังนะคะเราจะมาไขข้อข้องใจเกี่ยวกับเรื่องนี้กันค่ะวันนี้นะคะจะมาดูเรื่องของวิธีการในการรักษาว่าจะทำอย่างไรให้อาการปวดหลังเหล่านี้หายไปแบบไม่ยุ่งยากค่ะวันนี้นะคะก็จะมาพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ภาริศวงศ์แพทย์นะคะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟูจาก DBC Spine Clinic and Gym ค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
คะต้องบอกว่าเรื่องของปัญหาอาการปวดหลังเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยมักจะเป็นกันเยอะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะเจอกันบ่อยมากๆส่วนใหญ่แล้วจริงๆแล้วอาการปวดหลังเนี่ยมันมีสาเหตุต่างๆมาจากอะไรบ้างคะ
ก็มีหลายสาเหตุแล้วบางทีก็หาไม่เจอ
อ๋อค่ะ
แต่สิ่งที่คนมักจะพูดกันว่าปวดหลังเป็นเพราะท่าทางไม่ดียกของไม่ดีก็ถูกส่วนหนึ่ง
ค่ะ
แต่ว่า ความเป็นจริงเนี่ยก็คือว่าของบางอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องของความเสื่อมด้วย
อืม
เป็นพันธุกรรมด้วย
ค่ะ
หมอนรองกระดูกเนี่ย ก็มีคนไปศึกษาฝาแฝดเหมือนที่เกิดมาเพศเดียวกันเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วก็ตามดูไปอยู่คนละที่ก็
อืม
เวลาเป็นหมอนรองกระดูกเคลื่อนเป็นพอๆกันอายุ25ก็เป็นเหมือนกัน30ก็เหมือนกัน
อื
แสดงว่าหมอนรองกระดูกนี่มันเสื่อมตามเจเนติกตามพันธุกรรม
ม ค่ะ
แล้วมันก็เลยเกิดเจ็บขึ้นมา
อืม
ไอ้ปวดหลังเรื้อรังเนี่ยเป็นเรื่องน่าปวดหัวเพราะว่าสถิติบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ปวดเกิน6เดือนเนี่ย
ค่ะ อืม
เมื่อไหร่ปวดเกิน6เดือนเนี่ยมันมักจะไม่ค่อยหายละ มันมักจะยาวๆละ
อ๋อ ค่ะ
ทีนี้ ทำไม ก็ยังประหลาดเพราะว่าบางคนเนี่ยหมอนรองกระดูกทรุดเสื่อมหรือมีข้อกระดูกเสื่อม
ค่ะ
เขา ก็ไม่ปวดก็มีเพราะฉะนั้นคนที่มีอาการปวดแบบเรื้อรังบางทีไปเพ่งเล็งว่าจะไปแก้พยาธิสภาพ
ค่ะ ค่ะ
นะเปลี่ยนหมอนรองกระดูกหรือทำอะไรถึงจะหายเนี่ยมันก็อาจจะไม่ใช่เสมอไป
อืม
เราพบว่า ส่วนมากเรียกว่า 80-90% คนที่ปวดหลังเรื้อรังเนี่ย
ค่ะ
เขาจะมีภาวะของการเสียสมดุลนะหมายความว่าอะไรความปวดจะทำให้กล้ามเนื้อที่หลังเนี่ยมันเสื่อมลงมันอ่อนแอมากขึ้นมันล้าง่ายมากขึ้นมันทำงานช้าไม่ได้จังหวะมันไม่ประสานงานกับกล้ามเนื้อที่เข้าคู่กัน
อืม ค่ะ ค่ะ
ที่มาช่วยประคับประคองความมั่นคงของกระดูกสันหลัง
อืม
พอมันแย่ลง
ค่ะ
คล้ายๆกับว่าโดนโจมตีครั้งแรกทำให้ระบบรวน
ค่ะ
ต่อมาเนี่ยความเจ็บปวดจากสาเหตุแรกบางทีหายไปแล้วหมอนรองกระดูกก็เริ่มสมานตัวหรือว่าอะไรก็ตามเริ่มดีขึ้นแต่ว่าไม่มั่นคงละความมั่นคงไม่มีพอใช้งานก็เกิดอาการเจ็บปวด
ค่ะ ก็เป็นอีก
เจ็บปวดก็
ค่ะ
พักพักก็อ่อนแอลงไปแล้วก็แต่พอไปทำอะไรเข้ามันก็ปวดขึ้นมาอีก
อ่า
ก็จะเป็นวงจรของการปวดเรื้อรังซ้ำซากอยู่เพราะคนไม่รู้
ค่ะเอาแล้วเราจะทราบได้ยังไงคะว่าเราจะมีสัญญาณอะไรบอกบ้างไหมคะคุณหมอ
นะ อันที่หนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดว่าคนที่ปวดหลังนั้นไม่เคยปวดมาก่อนอยู่ๆก็ปวดขึ้นมาโดยที่อายุน้อยมาก
ค่ะ
เช่นเป็นเด็กยังไม่วัยรุ่นเลยเด็กต่ำกว่า
อ่า
13 ปวดหลัง
ค่ะ โอ้
มันประหลาดละมันอาจจะเป็นโรคซะมากกว่าที่มันเป็นเหมือนผู้ใหญ่เขาปวดกัน
ผู้ใหญ่ปวดกันค่ะ
หรืออยู่มาทั้งชีวิตไม่เคยปวดหลังแรงๆเลยอายุเกิน60แล้วปวดอาจจะเป็นโรคมะเร็งอาจจะเป็นอะไรได้
อ๋อ
หรือเป็นกระดูกบางกระดูกทรุดได้
คุณหมอคะการรักษาที่เรียกว่าการรักษาแบบ Active นี่คืออะไรแล้วมาจากที่ไหนคะ
การรักษาแบบ Active เนี่ยเป็นคำทั่วไปหมายถึงว่ารักษาโดยการออกกำลังกาย
ค่ะ
ซึ่งเป็นวิธีเดียวที่จะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้นได้ถ้าเราไม่ออกกำลังกายเราใช้ยาหรือว่าผ่าตัดหรือว่าอบประคบกระตุ้นไฟฟ้า เราก็ได้แต่บรรเทาอาการไม่สามารถทำให้กล้ามเนื้อมันแข็งแรงขึ้นได้
ค่ะ
ทีนี้การออกกำลังกายแบบ Active เนี่ย ในรูปแบบที่เราใช้ในคลินิกเราเนี่ยเป็นรูปแบบกึ่งสำเร็จรูปที่เรานำเข้ามาจากฟินแลนด์คือนำเข้ามาทั้งเครื่องมือแล้วก็ตัวระบบด้วย
ค่ะ
DBC International เนี่ยได้ออกแบบเครื่องมือออกกำลังกายกับโปรโตคอลที่กำกับมากับการใช้เครื่องมือนะแล้วก็ได้ทำการวิจัยว่าการออกกำลังกายตามรูปแบบนี้ได้รับผลลัพธ์ยังไงรวมทั้งเขา มีการควบคุมผลการรักษาเพราะว่าทุกๆ6เดือนเนี่ย DBC Clinic ทุกที่ทั่วโลกก็จะต้อง report ผล เพื่อเป็น Quality Assurance ไปทาง Headquarter ว่าผลการรักษาได้ถึง 80% อย่างที่ควรจะเป็นทั่วๆไปไหม
ค่ะ
ถ้ายังไม่ได้มาตรฐานนั้นเขาจะมาตรวจสอบแก้ไขให้
ทีนี้พูดถึงเรื่องของเครื่องมือที่ใช้ในการรักษาของแต่ละประเภทบ้างดีกว่าเครื่องมือก็ย่อมแตกต่างกันออกไปเราจะมีวิธีการยังไงคะที่จะสามารถฟื้นฟูให้เรามีอาการปวดหลังน้อยลงคะ หรือว่าไม่ปวดเลยนี่ก็จะดีที่สุดเลยค่ะ
การออกกำลังกายแบบทั่วไปนะก็มีประโยชน์ในการลดอาการปวดหลังได้ในคนที่อาการไม่เยอะแต่ถ้าเป็นพวกที่มาฝึกกับเราที่เราเลือกว่าแบบอาการเรื้อรังรุนแรงมากๆเราก็จะทำในกรอบที่เรียกว่า
ค่ะ อืม
ปลอดภัยและให้ประสิทธิภาพสูง
ค่ะ
โดยเลือกวิธีทำอย่างนี้หนึ่งก็คือว่าคนไข้เนี่ยเราจะต้องวัดซะก่อนว่าคนไข้
อ๋อ
มีพิสัยการเคลื่อนไหวเท่าไหร่
อืม
ที่เขาพอทำได้โดยไม่ปวดพอเรารู้ว่าพิสัยการเคลื่อนไหวเขาเท่าไหร่เราก็จะวัดกล้ามเนื้อเขาว่ากล้ามเนื้อเนี่ยเขาล้านะฮะล้าเยอะไหม
ค่ะ
เพราะว่าคนเป็นปวดหลังเรื้อรังในกล้ามเนื้อมักจะล้าง่ายเรารู้ได้ไงว่าล้าเราก็เอาโหลดใส่ในเครื่องมือแรงต้านให้คนไข้ก้มเงยสู้กับเครื่อง
อ๋อ
ในช่วงที่เขาไม่ปวดนี่แหละแล้วเราวัดทางไฟฟ้าดูว่าความถี่ของไฟฟ้าที่ออกมาจากกล้ามเนื้อมันลดลงไหม
อืม ค่ะ
ถ้าความถี่มันลดลงก็แสดงว่ากล้ามเนื้อมันล้ายิ่งลดมากก็ล้ามากแล้วก็จะมีเกณฑ์ว่า ลดกี่เปอร์เซ็นต์เรียกว่าล้ามากเราจะได้รู้ด้วยว่าคนเนี้ย
ค่ะ
เรียกอะไรกล้ามเนื้อมันอ่อนซ้อมไปเยอะขนาดไหนแล้วมันถอยหลังกว่าที่ควรจะเป็นอยู่เยอะมากไหมเราจะได้ประมาณเวลาถูก
อืม ค่ะ
ว่าคนไข้คนนี้จะใช้เวลา 6 อาทิตย์ 12 อาทิตย์หรือเท่าไหร่ในการฟื้นฟูไปถึงเท่าไหร่เท่าไหร่อย่างเงี้ยครับ
อืม
ในกระบวนการฝึกเนี่ยเนื่องจากว่ากล้ามเนื้อหลังเราเนี่ยที่จะช่วยควบคุมความมั่นคงเนี่ยมันก็มีอยู่รอบด้าน
ค่ะ
เราก็ฝึกกล้ามเนื้อทุกๆทิศทางทางก้มทางเงยทางเอียงข้างทางเอี้ยวตัว ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ ฝึกในแต่ละเครื่องแยกกันไป
แต่ละ
การออกแบบการฝึกก็จะ
คนด้วย
เจาะจงไปสำหรับคนที่เป็นปวดหลังเรื้อรังเนี่ย
ค่ะ
เราต้องการ 1 พัฒนาพิสัยการเคลื่อนไหว 2 พัฒนาความอดทนของกล้ามเนื้อ
อืม
3 พัฒนา coordination ระหว่างกล้ามเนื้อ จะเห็นว่าไม่มีเรื่องของความแข็งแรง
ค่ะ
ความแข็งแรงเนี่ยเป็นประเด็นรองทำเมื่อทุกอย่างที่ว่ามาแล้วนี้ดี
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะฝึกคนไข้เนี่ยเราก็จะฝึกในเซตที่ยาวหน่อยไม่เหมือนฝึกในจิมจะฝึกเซตหนึ่ง 30 repetition 3ครั้ง
อ๋อ
30 ครั้ง
ค่ะ
โดยต้อง control ว่า quality ของ movement ดี ซึ่งหมายว่าต้องมีนักกายภาพคุมคนไข้อยู่
ค่ะ
แล้ว feedback ว่า
อืม
quality ของ movement ดี
ค่ะ
คอยทำ record ว่าคนไข้ progress ไปถึงไหนถึงไหนแล้ว แล้วทุกๆเดือนเราก็ติดตาม
อืม
ดูว่าคนไข้เนี่ยไปได้ตามที่พยากรณ์ไว้ไหมว่า
ค่ะ
3 เดือนควรจะจบปัญหา เพราะฉะนั้น 1 เดือนนะควรจะได้ไปแล้ว1ส่วน3ของ
ค่ะ
progress อันนี้วัดคะแนนความเจ็บปวด
อืม
วัดคะแนนความสามารถในการเคลื่อนไหวอะไรอะไร
ค่ะนานแค่ไหนคะคุณหมอคะกว่าอาการต่างๆเหล่านี้จะดีขึ้น
กำกับไป อย่างเร็วก็เดือนหนึ่งครับ เพราะว่า
อย่างเร็วเดือนหนึ่งค่ะ
ร่างกายเราเนี่ยเราฝึกไปวันนี้ไม่ใช่ว่ามันจะดีทันที
ค่ะ
แล้วฝึกซ้ำๆเขาก็จะปรับตัว
อืมแล้วอย่างนี้เราต้องมาตลอดไหมคะนานระยะเวลา
อาทิตย์หนึ่งต้องฝึก2ครั้งครับ
อ๋ออาทิตย์หนึ่งสองครั้ง
ซึ่งไม่ติดกันควรจะฝึกแยกกัน เช่นวันจันทร์ก็ต้องเว้นอังคารพุธไปพฤหัสค่อยฝึกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อค่ะ อื มเดือนหนึ่งคือจะเริ่มเห็นแล้วมีโอกาสที่จะหายขาดไหมคะ
ในระบบการรักษาแบบทั่วไปเนี่ยเรามักจะบอกได้ยากว่าคนไข้
ค่ะ อ๋อ
จะดีขึ้นไหมใช่ไหม แต่ว่าถ้าในกรอบของ DBC เนี่ยถ้าเราสกรีนคนไข้เข้ามาตาม
ค่ะ
indication แล้วเนี่ย
ค่ะ
เรามีสถิติจาก DBC คลินิกทั่วโลกเนี่ย
ค่ะ
ก็พบว่าคนไข้100คนที่เป็นเรื้อรังหมายว่าเขาจะปวดคงตัวอยู่อย่างเงี้ย
ค่ะ อ่าใช่ค่ะ
นะ พอมารักษาแล้ว3เดือนเนี่ยเขาจะดีขึ้นประมาณ80หัวใน100หัว
อืม
ทีนี้80หัวเนี่ยไม่ใช่เป็นศูนย์
ค่ะ
คือคะแนนปวดเนี่ยไม่ใช่ศูนย์เลยบางทีเนี่ยเขาจะมามีติดตัวมาสัก50-60เต็มร้อยนะฮะปวด
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเหลือสัก 30-20 ซึ่
อ่าก็คือบรรเทาอาการดีขึ้น
งมันจะลดลงมาประมาณครึ่งหนึ่ง
อืม
แล้วก็ถามว่า long term เป็นยังไง
ค่ะ
เวลาเราทำให้ร่างกายดีขึ้น condition ดีขึ้นปวดน้อยลง ถ้าเราไม่ฝึกเลย
อ๋อ
6 เดือนแรกจะยังไม่เห็นอะไรแต่ถ้าไม่ฝึกอะไรต่อเนื่องเลยเนี่ยหลัง6 เดือนจะเริ่มมีความแตกต่างละ
อ๋อค่ะ
เริ่มจะมีปัญหาแล้วถ้าหลังปีหนึ่งไปถึง2 ปี
ค่ะ
คือ วันนี้ได้ผลดีแล้วเลิกไปอีก2 ปีไม่ทำอะไรอีกเลยเนี่ย
อ่าค่ะ มีโอกาสจะกลับมา
มีโอกาส ประมาณ 60% ที่จะกลับมาปวดหลังอีก
อ๋อ
ในทางกลับกันคนที่ เหมือนจบหลักสูตรอย่างนี้ไปแล้วแล้วเขาก็เปลี่ยนวิถีชีวิตเขาสักหน่อยว่าเขามีการออกกำลังกายถึงเป็นการออกแบบทั่วไปก็ได้แล้วเพราะว่าจุดอ่อนได้ถูกซ่อมแซมแล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม อื
เขาก็
ม
จะอยู่ในสภาพที่ว่าไม่ปวดเนี่ยประมาณได้ถึงสัก80 กว่า 90%
มีข้อห้ามไหมคะว่าคนที่มีอาการปวดหลังเนี่ยห้ามออกกำลังกายแบบไหนหนักๆหนึ่งเป็นการออกกำลังกายทั่วไปนะคะ
ข้อห้ามเนี่ยมี2ส่วนนะฮะอันที่1ก็คือคนที่ปวดหลังแล้วเป็นโรค เป็นจากโรคภายใน
ค่ะ
เราเรียกว่าพวก red flag ธงแดงพวกสัญญาณอันตรายพวกนี้ไม่ควรเสียเวลาออกกำลังกาย ควรไปตรวจซะว่าเป็นโรคหรือเปล่าจะได้รักษายกตัวอย่างเป็นมะเร็งไหมเป็นวัณโรคกินกระดูกไหมกระดูกบางจนทรุดหักหรือเปล่า
อ๋อ ค่ะ อืมค่ะค่ะ
อันนี้กลุ่มหนึ่ง
ค่ะ
กับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือว่าจำเพาะกับโรคเช่นคนเป็นหมอนรองกระดูกเคลื่อนเนี่ยไม่ควรออกกำลังกายถ้าก้มมากๆเพราะว่าก้มแล้วหมอนรองกระดูกหลังอาจจะเคลื่อนซ้ำได้
อ๋อ อืม
ส่วนคนที่เป็นข้อต่อที่เรียก facet joint
ค่ะ
pain นะข้อต่อเสื่อมที่กระดูกสันหลังไม่ควรแอนหลังมากแต่ก้มดี
ค่ะ ค่ะเมื่อเราทราบแล้วเราก็จะนำไปสู่เรื่องของการบำบัดได้ถูกวิธีมากที่สุด สุดท้ายค่ะอยากจะให้คุณหมอนะคะแนะนำคุณผู้ชมว่าเราจะมีวิธีการดูแลหรือว่าป้องกันตัวเราเองอย่างไรให้ห่างไกลจากอาการปวดหลังค่ะ
ครับ ถ้ายังไม่ปวดเลยก็ต้องป้องกันไม่ให้ปวดถ้าปวดแล้วอย่าให้เรื้อรังหรือถ้าเป็นเรื้อรังก็ต้องฟื้นฟูทีนี้ในรายละเอียดหมายความว่าถ้าเรายังไม่ปวดหลังเราก็ใช้หลังให้ถูกสุขอนามัยหน่อย มีหลังก็ต้องให้มันรับโหลดรับภาระแต่พอสมควรและให้มันได้เคลื่อนไหวบ้างออกกำลังกายเพราะว่าไม่งั้นกล้ามเนื้อมันสภาพจะแย่
ค่ะ
มันก็บังคับกระดูกสันหลังไม่ค่อยดี
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะแหมก็ได้รับคำแนะนำดีๆนะคะจากคุณหมอกันไปแล้วนะคะไม่น่าเชื่อนะคะว่าในปัจจุบันนะคะเรื่องของอาการปวดหลังนี่มักจะเป็นกันมากแล้วก็เป็นเรื้อรังกันบ่อยมากยิ่งขึ้นนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะปัจจุบันเรื่องของการแพทย์นั้นก็มีความก้าวหน้ามากขึ้นไปเรื่อยๆแล้วนะคะอาการปวดหลังเรื้อรังที่ทำให้คนทุกข์ทรมานนะคะก็สามารถที่จะรักษาหายได้ค่ะด้วยเทคโนโลยีนะคะทางการแพทย์ผสมผสานกับความสามารถของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนั่นเองนะคะจนทำให้อาการปวดหลังเนี่ยไม่กลับมากวนใจหรือว่าถ้าจะกลับมาก็คงจะน้อยลงอย่างแน่นอนค่ะอย่างไรก็ตามนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ภาริศวงศ์แพทย์นะคะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ฟื้นฟูจาก DBC Spine Clinic and Gym มากๆค่ะที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้นะคะขอบคุณค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะก่อนจะปิดเบรกในช่วงนี้นะคะมีข่าวดีๆมาประชาสัมพันธ์กันด้วยค่ะในวันเสาร์ที่ 27 พฤศจิกายนนะคะที่ห้อง 113 ชั้น 1 นะคะค่ะ Life Center ค่ะมีงานสัมมนาดีๆนะคะที่คุณผู้ชมไม่ควรพลาดเลยทีเดียวค่ะในช่วงเวลา 10:30 น.ถึง 12 น.นะคะกับหัวข้อ 10 โรคเรื้อรังของผู้ใหญ่วัย 40 อัพค่ะปัญหาสุขภาพของวัยนี้มีอะไรนะคะสาเหตุหรือว่าปัจจัยนะคะอะไรที่ทำให้เกิดโรคพร้อมกับวิธีการดูแลตนเองค่ะให้ห่าง